ครับ วิดีโอนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะ พอดี ผมเดินไปตรวจงานนะ นี่นะครับมาเจอ Batman นะค้างคาว ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เนี่ยอยู่ๆมันก็ เดินด้อมๆอยู่ผมเห็นมันเดิน ด้อมๆอยู่ตอนผมเดินมา หรือว่ามันไม่สบายหรือยังไงก็ไม่รู้นะอยู่พื้นนะครับเนี่ยน่ารักเชียว วิ่งก็น่ารักนะน่าสงสารนะ แต่ผมไม่กล้าจับมันนะ มันตกอยู่ที่พื้นนะครับ เนี่ยไม่กล้าจับมันกลัวจะเป็นโรคติดต่อหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่น่ารักเชียวนะ <laughs> ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะน่าสงสารด้วยนะ ก็เลยตามถ่ายรูปมาให้ดูนะ มันวิ่งน่าสงสารมาก <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะไม่จับไม่ต้องนะครับ ก็แค่ อ่า ตามถ่ายรูปมันนะ ดูว่ามันจะวิ่งไปไหนนะ มันก็วิ่งมาทางต้นไม้นะครับ มันจะขึ้นต้นไม้นะคาดว่านะ มันวิ่งไปสักพักมันก็เหนื่อยนะจอด นี่เป็นช็อตที่สองนะผมไปเดินไป ดูไหนตัวไหนกลับมาอ้าวมันยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ช็อตที่สอง เนี่ย มันก็ยังอยู่นะมันสงสัยมันจะเหนื่อยมันหรือว่ามันไม่สบายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่พอผมกลับมานะ พอผมกลับมาอ่าดูอีกสัก ระยะหนึ่งอะนะ ก็เห็นมันหายไปนะครับคาดว่า มันคง ขึ้นต้นไม้หรือบินไปไหนเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะเอามาให้ดูกัน นะครับ เพราะเป็นความบังเอิญนะไอ้ Batman Batman จะไปไหนเนี่ย ตั้งชื่อคลิปว่า Batman จะไปไหนนะ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนนะ จะว่าไม่สบายก็ไม่ใช่หรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่ดูมันก็สมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มีคลิป ดีๆก็จะมาอัปเดตให้ดูนะ อืม นานๆจะมีคอนเทนต์แปลกๆสักทีนะ เอามาให้ชมกันนะ พอเช้ามาก็ไม่เจอมันแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ผมคิดว่ามันคงจะขึ้นต้นไม้ไปแล้วแหละ แล้วก็บินไปแล้ว ผมเช้าผมก็พยายามตามหาอยู่ก็ไม่เจอนะ คิดว่ามันพอมันหายเหนื่อยมันก็คงจะไปแล้วนะครับ ผมไม่จับไม่ต้องอะไรมันเลยนะ แค่เอาเนี่ยใบไม้มาสะกิดดูว่าเห็นมันนิ่งๆนึกว่ามันตายมันก็ไม่ตายนะ มันก็ยัง เนี่ย <laughs> มันยัง มี action อยู่นะ ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีคลิปดีๆก็จะนำเสนอให้ ดูเป็นระยะนะครับ ก็ นานๆจะมีแปลกๆมาให้ดูที ก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ พอเช้ามาก็ไม่เจอมันแล้วนะครับ คาดว่ามันคงจะบินหนีแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับ
สุนทร ชาแนล